ร้อนไหมฮะข้างล่างร้อนไหม ร้อนมากเลย วันนี้ทุกคนสุดยอดมากเลยนะครับที่ ยังมีพลังเหลืออยู่ นะฮะ ในวันนี้ มีใคร ตั้งใจพาแฟนมาดู Three Man Down บ้างครับ แบบว่า กะจะมาร้องเพลงรักกับข้างกันกับแฟนเลย มีไหม มีไหมมีไหมผมเป็นคู่นั้นน่ะ แบบ หนูนั่นแหละ แบบหันไปร้องฝันถึงแฟนเก่ากับแฟนด้วยนะ เจ๋งมากเลยปกตินี่ งานแต่ง Three Man Down นี่ไม่ค่อยได้รับนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะครับบางทีเจ้าบ่าวก็อยากจะร้องฝันถึงแฟนเก่านะครับ มันก็เลยอาจจะทะเลาะกันได้แต่ว่า คู่นั้นสุดยอดมากเลยนะครับร้องเพลงเศร้าแต่ว่า happy กันมากเลยขอยืมโทรศัพท์ได้ไหม ได้ไหม ขอยืมโทรศัพท์อัดวิดีโอหน่อยได้ไหม แต่ว่าก่อนที่เราจะไป เล่นเพลงต่อไป ส่งเสียงพี่เตด้วยนะครับให้พี่เตทักทายทุกคนสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับชาวปลวก festival ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ด้านหลังด้วยนะฮะ จริงๆได้ยิน festival นี้มานานนะครับดีใจที่ได้มาร่วมครั้งนี้ครั้งแรกของ Three Man Down นะครับแล้วก็จริงๆก่อนขึ้นเวทีแอบถามว่าแบบ แบบมีคนมาดูพวกเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไหนใครตั้งใจมาดู Three Man Down โดยเฉพาะเลยขอดูหน่อยนะ ขอบคุณมากๆนะครับผมรู้ว่ามันร้อนมากๆนะครับแล้วก็มันต้องใช้พลังงานในการอยู่ตั้งแต่บ่าย 3จนถึงตอนนี้น่าจะ 4-5 ทุ่มแล้วใช่ไหมครับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันกับ Three Man Down นะครับหวังว่าพวกคุณจะมีความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับชาวปลวกครับ
ที่ผมรู้สึกว่าทุกคนสุดยอดมากเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าด้านบนยังร้อนมากๆเลยนะครับดูสภาพมือเบสพี่เจสันของเราเปียกโซกไปทั้งตัวเลยนะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอไว้นะครับ พี่ๆนะไฟเปิดไฟสว่างๆให้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ใช่พวกมึงหมายถึง ไฟส่องลงไป พี่เสงมาถือโทรศัพท์เครื่องนี้ ผมขอยืมโทรศัพท์ฝั่งนู้นอีกเครื่องหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหม ไหนใครมากับแฟนใครมากับแฟน คนนี้ คนนั้น คนโน้น ไหนใครคิดว่า ร้องเพลงต่อไปของ Three Man Down ได้ ชื่อเพลงว่าไม่ให้ไปใครร้องได้ เครื่องนั้นเลย เดี๋ยวพี่ก็ไปส่งให้คนครึ่งนี้น้องก็ไปส่งให้คนครึ่งนู้นแล้วกันนะครับ โอเคนะ พร้อมกันนะครับทุกคนนะครับ แม่ เราก็ดูรักกันดีนะ ดูเหมือนเป็นคลิปผมสองคนนะ พร้อมกันนะครับมา
ช่วยเดินไปบอก แล้วตอบเขาที ว่า เพราะเขาแค่ เข้ามา ทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่ เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวาย กันอีก
เก่งมาก
คงจะมีบางครั้งที่เราต้องไกล จนบางทีฉันก็ลืมไป ว่าเธอสำคัญเท่าไร เธอโทรมาบางคืนฉันก็หลับไป ตื่นตอนเช้าก็มึนไม่ไหว จนสุดท้ายต้องโทรกลับไป เขาเข้ามาในวันที่เราต้องไกลจนบางทีที่เธอนั้นคงจะเพ้อไปเธอกอดฉันบอกฉันว่าเธอจะไป เธอขอให้กับเขา ช่วยเดินไปบอกเขาเลยว่าฉันไม่ได้ไป แล้วบอกเขาทีว่าฉันยังมีความหมายเพราะเขาแค่เข้ามาทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวาย ช่วยบอกฉัน กันได้ไหม อย่าเพิ่งหัน ไปมองใคร และบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่ารักเรายังมีความหมายปล่อยมือเขาก่อนได้ไหม เพราะว่าฉัน มันปวดใจ อยากขอเธอหน่อยได้ไหม อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนใจ เขาเข้ามาในวันที่เราต้องไกลจนบางทีที่เธอนั้นคงจะเผลอไปเธอกอดฉันบอกฉันว่าเธอจะไป จะไปกับเขา ช่วยเดินไปบอกเขาเลยว่าฉันไม่ให้ไป แล้วเราบอกเขาที่ว่าฉันยังมีความหมายเพราะเขาแค่ เขามา ทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวาย รอที่ผ่านมา อยากขอโทษทุกเรื่องที่ทำให้เราไม่เข้าใจ จะเผลอไป จากวันนี้ไม่มีอีกแล้ว รอตลอดมา ฉันก็รู้ว่าชีวิตฉันมันคงไม่มีค่า ถ้าเธอลาออกจากฉันไปช่วยได้ไม่บอก เขาเลยว่าฉันไม่ให้ไป แล้วบอกเขาที่ว่าฉันไม่มีความหมายเพราะเขาแค่เขามา ทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่เรื่องจริงจากนี้ไม่ต้องวุ่นวายกันอีก